ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแยมตั้งใจจะมาโชว์แพ็กเกจครีมอันใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยแยมขายครีมภายใต้ชื่อแบรนด์ว่า Natural White Cream นะคะ ที่แยมบอกว่ากำลังจะเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนแพ็กเกจนะ ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีแล้วนะคะ แพ็กเกจใหม่มาแล้ว แล้วก็พร้อมกับชื่อใหม่ค่ะ วันนี้แยมก็ตั้งใจจะมาโชว์ให้ดูกันนะคะ จะได้เห็น รูปลักษณ์กันว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็จริงๆแล้วเซตเล็กเซตกลางเซตใหญ่ยังคงเป็นขนาดเดิมอยู่นะคะ แต่ว่าแค่เปลี่ยนรูปลักษณะแพ็กเกจเนี่ยจากอันเดิมเนี่ยเป็นแบบใหม่ที่ดูใช้ไรกว่าเดิม เดี๋ยวจะให้ดูอันแรกก่อนนะคะ อันนี้เป็น เซตเล็กนะคะ ก็ยังเป็นถุงอันเดิมอยู่นะ ก็จะมีสบู่ 1 ก้อน day cream กับ night cream ขนาด 10 กรัมนะคะ ก็ จะเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เป็นประมาณ เดี๋ยวให้ดู นี่ สวยขึ้นมาเดิมไหม อาจจะแบบ คงความ เขาเรียกอะไรอะ feel เดิมอยู่นะคะ แต่ว่าเปลี่ยน ยี่ห้อ ลงไปบนฝาครีมให้ดู โอเคขึ้นนะคะ ชื่อครีมตัวใหม่ของแยมนะคะ ชื่อว่า La Peau Blanche La Peau Blanche เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ ที่แปลว่าขาวนั่นเองนะ โอเค นี่ก็คือเซตเล็กนะคะ อันนี้คือเซตกลาง เซตกลางนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสบู่ 2 ก้อน day cream และ night cream ขนาด 20 กรัมนะคะ เป็นลักษณะนี้นะ ก็ยังเป็นถุงเดิมอยู่ แต่ว่า ให้ดูว่าแพ็กเกจมันเปลี่ยนใหม่สวยมาก ก็คือแบบ เป็นสี่เหลี่ยม แล้วคืออันนี้จะดีขึ้นมาหน่อยตรงที่ว่า ยังจะมีสติกเกอร์ติดไว้ที่ข้างหลังกระปุกนะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะสรรพคุณของ day cream กับ night cream บอกนะคะ อย่าง day cream เนี่ยก็จะมีสรรพคุณบอกว่าช่วยบรรเทารักษาสิวฝ้ากระจุดด่างดำอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ มีส่วนประกอบด้วยเล็กๆน้อยๆติดอยู่นะคะ นี่เป็นแพ็กเกจใหม่สวยไหม เรียกว่าโอเคขึ้นนะคะ แต่ว่าปริมาณยังเท่าเดิมนะ แล้วก็อันนี้เป็น night cream Night cream ก็จะมีส่วนผสมรายละเอียดอะไรบอกอยู่ที่ข้างหลังกระปุกเช่นกันนะคะ เหมือนกับ day cream เลย ส่วนสบู่ก็ ยังคงเป็นสบู่สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม แต่ว่า ใช้ ชื่อผลิตภัณฑ์ใหม่ห่อนะคะ จากเดิมที่เป็น Natural White Cream เนี่ย ก็เปลี่ยนเป็น La Peau Blanche Cream ชื่อเพราะปะล่ะ แต่ว่าแหละ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แต่ว่าคุณภาพและส่วนผสมก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็ ใช้ดีเหมือนเดิมไง อันนี้เป็นเซตใหญ่ นี่เซตใหญ่ก็จะมีซิปให้นะคะ ก็ มีสบู่2ก้อน มี รกแกะ แล้วก็มีโทนเนอร์ขวดหนึ่ง แล้วก็ day cream night cream เหมือนกัน โทนเนอร์ก็เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เหมือนกัน เป็นขวดทึบๆสีเทาแบบนี้นะคะ จากอันเดิมเนี่ยจะเป็นขวดแก้วใสๆนะ อันนี้เป็น เปลี่ยนใหม่แล้วเป็นแบบนี้แทน แล้วก็ขนาดยังเท่าเดิมอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น พลาเซนต้านะคะ ก็ยังเป็นแพ็กเกจคล้ายๆอันเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนสีเป็นสีเทานะคะ นั่นแหละที่บอก จริงๆแล้วยังมีตัวใหม่มาเพิ่มนะคะ ก็คือ Botox Serum Glow นะคะ ซึ่งพอดีว่าตอนนี้ของยังมาไม่ถึงนะคะ แต่ว่ายังลงรายละเอียดเอาไว้ใน Facebook ที่อัลบั้มแฟนเพจไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้อีกทีนึงนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาที่แยมได้ แต่ตอนนี้ของกำลังมานะ แต่ว่าเราแกะอะไรเงี้ยยังมีเหมือนเดิม เพียงแต่ตัว Botox Serum เนี่ยเป็นตัวเสริมเข้ามาสำหรับลูกค้าที่มีอายุ 25 ปีขึ้นไปที่มีริ้วรอยแล้วนะคะ พวกริ้วรอยร่องแก้มตีนกาอะไรเงี้ยจะช่วยยกกระชับใบหน้าให้ดีขึ้น แต่ส่วนตัวอื่นๆที่แยมยังขายเนี่ยก็คงยังมีอยู่นะคะ เซ็ตเล็กเซ็ตกลางเซ็ตใหญ่พร้อมส่งทุกคนนะคะ EMS ฟรีทุก ที่เลยในประเทศไทยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ครีมใช้ดีจริงๆนะคะ feedback ก็ดีด้วย แล้วก็ลูกค้าบอกกันมาเยอะว่า ผิวหน้าดีขึ้น เนียนเรียบ ขาวใส รอยดำก็หายอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างดูหน้าแยมได้ รอยไม่มีแล้ว เห็นไหม แล้วก็แต่งหน้าติดโทนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สิวอุดตันน้อยลง รูขุมขนเล็กลง โอเค วันนี้ก็ ไม่มีอะไรพูดแล้ว ตั้งใจจะมาโชว์แพ็กเกจใหม่ของครีมนะคะ เท่านั้น แล้วก็ถ้ายังไงใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ LINE แยมนี่นะคะ YAMNY แล้วก็เข้าไปดูที่แฟนเพจ NY Shop ได้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย